ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเราพามาดูผานหกนะคะ ของค่ายกอเกษตรลำนารายนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นใบยี่สิบหกนิ้วนะคะ ตัวนี้ใบใหญ่บัวใหญ่นะคะ ใบยี่สิบหกนิ้วใบเต็มนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่สามหมื่นห้าร้อยห้าพันบาทนะคะสามหมื่นห้าพันหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูมาชมกันก็ตั้งพิกัดมาได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเราจะส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มหรือ Facebook ภูมินทร์แทรคเตอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ